สปอยแมน
เมื่อการชันสูตรศพหาสาเหตุการตายของหญิงสาวคนหนึ่ง มันกลับทำให้สองพ่อลูกต้องเจอกับเรื่องราวสุดประหลาด และน่าสยดสยองที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ ขอขอบคุณ แอท แจ็คพอต แปดร้อย สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสยองขวัญที่มีชื่อว่า สืบศพซ่อนระทึก ที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบหก และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่หญิงสาวปริศนาคนหนึ่งที่ถูกพบว่าเป็นศพอยู่ภายในบ้าน โดยที่บ้านหลังนี้มีศพที่ถูกพบอยู่ก่อนหน้าแล้วถึงสามศพ และตำรวจก็ไม่อาจรู้ได้ว่าเธอนั้นเป็นใคร หรือตายเพราะอะไร ตัดมาที่ทอมมี่และออสติน สองพ่อลูกที่ได้รับมอบหมายให้ชันสูตรศพของหญิงสาวปริศนาที่ถูกตำรวจตั้งชื่อให้เธอสั้นๆว่าเจนโด โดยกำหนดให้ส่งรายงานเกี่ยวกับการชันสูตรทั้งหมดให้เขาภายในคืนนี้ทำให้ทอมมี่ผู้ทุ่มเททุกๆอย่างให้กับงาน ตั้งเป้าไว้ว่าจะเร่งชันสูตรศพของเจนโดเธอให้ทันเวลา พร้อมกับลูกชายอย่างออสตินที่ไม่สามารถทิ้งให้พ่อทำงานอยู่คนเดียวได้ แม้ว่าเขาจะนัดไปเที่ยวกับแฟนสาวของเขาเอาไว้แล้วก็ตาม ในคืนนั้นทั้งสองไม่รอช้าที่จะเริ่มลงมือพิสูจน์ศพในทันที โดยเริ่มจากการสำรวจภายนอกร่างกายของเธอก่อน เธอนั้นมีอายุราวๆ ยี่สิบ ปี ผิวขาวโพลน สภาพผิวหนังภายนอกดูปกติไม่มีรอยแผลหรือรอยช้ำจากการถูกทำร้ายใดๆเลยบนร่างกายของเธอ ดวงตาของเธอนั้นกลายเป็นสีเทาราวกับว่าเธอได้ตายมานานแล้วหลายวัน แต่มันช่างขัดกับร่างกายที่ยังนิ่มอยู่ เหมือนกับคนที่เพิ่งตายมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง เมื่อสำรวจตามข้อมือและข้อเท้าของเธอ ทอมมี่เขาก็กลับพบว่ามันได้ถูกหักทิ้งไปแล้วแทบทั้งหมด แต่ที่น่าแปลก ทำไมมันถึงไม่มีรอยฟกช้ำใดๆปรากฏขึ้นมาให้เขาเห็นเลย แถมตามซอกเล็บหรือไรผมก็ยังมีคราบถ่านหินที่ไม่ค่อยพบเจอติดมาด้วยแต่แล้วทั้งสองก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าตกใจขึ้นมาอีกอย่าง เมื่อพบว่าลิ้นของเธอนั้นได้ถูกตัดทิ้งไปแล้วแทบทั้งหมด นั่นทำให้ทอมมี่ที่เห็นแบบนั้นนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ว่าตัวของเขาเหมือนเคยเห็นเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนนานมากแล้ว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่หญิงสาวสองคนถูกตรึงข้อมือและข้อเท้าเข้าด้วยกัน เพื่อไม่ให้พวกเธอสามารถวิ่งหนีไปไหนได้ และการที่พวกเธอถูกตัดลิ้นก็เพื่อไม่ให้ส่งเสียงร้องให้คนอื่นได้ยิน ออสตินจึงเกิดความสงสัยว่ามันคล้ายกับการถูกบูชายัญมาหรือเปล่า จนเมื่อถึงขั้นตอนการผ่าสำรวจภายใน จู่ๆบรรยากาศก็เริ่มแปลกๆ พร้อมกับมีเสียงเพลงที่ดังออกมาจากวิทยุจนทำให้ทอมมี่ต้องชะงักมือ และทันทีที่ลงมือกรีด เลือดมากมายก็ค่อยๆไหลออกมาจากตัวเธออย่างไม่ขาด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ที่ศพที่ตายไปแล้วหลายวันจะยังมีเลือดไหลทะลักออกมามากมายขนาดนี้ ออสตินจึงไม่รอช้าที่จะรีบนำขวดไปเก็บตัวอย่างของเลือดไว้ และหันมาสนใจชิ้นเนื้อที่มีลักษณะแปลกๆในร่างกายของเธอเขากับพ่อคิดว่านั่นอาจจะเป็นเนื้องอกก็ได้ จึงรีบเก็บชิ้นเนื้อในส่วนนี้ไว้เพื่อจะได้ตรวจว่ามันคืออะไรกันแน่ เมื่อทั้งสองเริ่มจริงจังกับการสำรวจภายในร่างกายของเธอ พวกเขาก็ต้องพบกับเรื่องราวที่คาดไม่ถึง ทั้งปอดของเธอที่ไหม้เกรียม เหมือนกับคนที่สูบบุหรี่วันละสิบซองมานานถึงสามสิบปี ทั้งหัวใจที่ถูกตัดออก ทั้งอวัยวะภายในที่มีร่องรอยของการถูกแทง ซึ่งสิ่งที่หญิงสาวได้รับนั้นมันช่างดูโหดร้ายและทารุณกับเธอมากเกินไป ราวกับต้องการให้เธอตายอย่างทรมานยังไงอย่างนั้น แต่แล้วไม่นานจู่ๆทั้งสองก็ต้องชะงักเพราะเสียงบางอย่างที่ดังขึ้นมาทำให้ออสตินต้องออกไปหาต้นเหตุของเสียงนั้น และมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พ่อของเขาได้รับบาดแผลจากการผ่าตัด แต่ทอมมี่ก็ไม่ได้แสดงความเจ็บปวดใดๆออกมามากนัก เพราะเขาเกิดได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีกรอบจากออสตินที่อยู่ด้านนอก เมื่อทอมมี่รีบเดินมาดู มันก็กลับยิ่งทำให้เขาต้องเสียใจมากกว่าเดิม เพราะแมวแสนรักของเขาในตอนนี้กำลังนอนหายใจรวยริน ตามร่างกายมีเลือดและบาดแผลฉีกขาดอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทอมมี่จึงจบชีวิตของมันลงในทันที เพื่อไม่ให้มันต้องทนทรมานอีกต่อไป จากนั้นทั้งสองจึงกลับมาชันสูตรศพต่อในขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนของการสำรวจช่องท้องและระบบการย่อยอาหาร และทันทีที่ทอมมี่กรีดมีดลงไปที่กระเพาะ เขาก็ได้พบกับดอกลำโพงขาว ซึ่งมันคือพืชมีพิษที่พบได้แค่ทางตอนเหนือของประเทศเพียงเท่านั้น และทั้งสองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในที่แห่งนี้ได้ ทอมมี่จึงได้สันนิษฐานตามที่เขาได้เห็น ว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำลายอวัยวะภายในของเธอทั้งหมดก็เป็นได้ แต่แล้วทอมมี่ก็ต้องตกใจกับบางอย่างที่อยู่ในท้องของเธออีกอย่าง ซึ่งมันคือผ้ายันที่ห่อฟันกรามของเธอเอาไว้ และน่าแปลกใจที่กรดในกระเพาะทำไมถึงไม่สามารถย่อยผ้ายันนี้ได้ ไหนจะตัวเลขโรมันที่ถูกเขียนไว้ที่ทั้งคู่ไม่อาจจะเข้าใจความหมาย ออสตินจึงคิดว่านี่อาจจะเป็นการเล่นของของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ทอมมี่เขารู้สึกท้าทายเป็นอย่างมาก เพราะเขาคิดว่าไม่มีอะไรที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถบอกได้ จากนั้นทอมมี่จึงให้ออสตินสรุปสิ่งที่พวกเขาค้นพบมาทั้งหมดว่าศพของเธอนั้นถูกทำอะไรมาบ้าง ซึ่งสิ่งที่หญิงสาวเจอราวกับเป็นการบูชายัญ แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ที่การฆ่าคนโดยวิธีโหดเหี้ยมเช่นนี้จะไม่สร้างบาดแผลภายนอกไว้เลย แต่แล้วไม่นานออสตินก็เริ่มสังเกตถึงความผิดปกติรอบๆตัวของเขา ทั้งเสียงเพลงที่ดังขึ้นเองอีกครั้ง เสียงฝนฟ้าคะนองดังพายุที่อยู่ด้านนอก มันทำให้บรรยากาศรอบตัวของเขาเริ่มที่จะดูไม่น่าไว้ใจขึ้นมาทุกทีออสตินจึงได้เอ่ยชวนพ่อของเขาให้ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า แต่ทอมมี่ก็กลับไม่ได้ฟังหรือสนใจเสียงเตือนของลูกชายเขาเลย เขายังคงกรีดร่างกายของเจนโดเธอต่อไป จนเขาได้พบกับเรื่องราวเหนือความคาดหมาย นั่นก็คือผิวหนังภายในของเธอนั้น ถูกสักด้วยยันแบบเดียวกับผ้ายันที่อยู่ในท้องของเธอก่อนหน้าเลย แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะเอ่ยถามอะไรไปมากกว่านี้ ไฟทุกดวงในห้องผ่าตัดก็กลับแตกกระจายลงมาใส่พวกเขา และทันทีที่ใช้ไฟสายส่องไปดูรอบๆทั้งสองก็ได้เห็นว่าตู้เก็บศพถูกเปิดออกและศพในนั้นทุกตู้มันก็กลับหายไป ทอมมี่ที่เห็นว่านี่คงไม่ใช่เรื่องดีแล้ว จึงรีบบอกให้ออสตินหนีออกไปจากที่นี่ด้วยกันเดี๋ยวนี้ แต่โชคร้ายที่ไฟมีไม่เพียงพอจะใช้ลิฟต์หนีขึ้นไปข้างบนได้มิหนำซ้ำประตูทางออกอีกทางก็ถูกอะไรบางอย่างหล่นลงมาทับ ซึ่งมันหนักเกินกว่าที่ทั้งสองพ่อลูกจะยกมันขึ้นออกไป แต่ความสยองเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เมื่อทั้งสองได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งพวกเขารู้ดีว่ามันคือกระดิ่งที่ถูกผูกติดไว้กับขาของศพ เพราะมันคือความเชื่อโบราณที่เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งนั่น จะหมายความว่าศพนี้แท้จริงแล้วยังมีชีวิตอยู่ ระหว่างที่ทั้งสองเข้ามาหลบอยู่ในห้องทำงานอีกห้อง ออสตินที่กำลังตกใจเริ่มมีอาการกระวนกระวายใจขึ้นมา ผิดไปจากทอมมี่ผู้เป็นพ่อที่กำลังรวบรวมสติที่เหลือโทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยพวกเขา แต่ก็เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เพราะด้วยความที่ด้านนอกเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก มันก็กลับทำให้สัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย และตำรวจก็ไม่อาจรู้ได้ว่าทั้งสองกำลังสื่ออะไรถึงพวกเขากันแน่ จากนั้นทั้งสองก็เริ่มเผชิญกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจบอกได้ ทั้งศพที่ลุกขึ้นมาทำร้ายพวกเขา โดยเป้าหมายหลักๆกลับพุ่งไปที่ทอมมี่ แต่ออสตินก็ไม่คิดจะหนีไปเพียงลำพัง เขายังคอยช่วยเหลือ และเรียกถามพ่อของเขาอยู่ตลอดในช่วงเวลาที่ผีพวกนั้นเข้ามาทำร้าย ทั้งสองรู้แล้วว่าศพของเจนโดมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ดีแน่ๆ ที่ทำให้เรื่องเลวร้ายพวกนี้มันมาเกิดขึ้นกับพวกเขา พวกเขาจึงรีบกลับไปที่ห้องชันสูตรศพนั่นอีกครั้ง และสิ่งที่พวกเขาเห็นมันก็กลับทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจ เพราะอวัยวะต่างๆที่ออกมาจากร่างกายของเธอ มันกลับเน่าเปื่อยลงไปทั้งหมด ราวกับว่าก่อนหน้านี้ร่างกายของเธอได้เก็บรักษามันไม่ให้เน่าเอาไว้ได้ทอมมี่ที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้ออสตินเผาศพของเจนโดเธอในทันที แต่แล้วจู่ๆประตูเชื่อมห้องเตาเผามันก็กลับถูกปิด แถมออสตินยังเห็นศพศพหนึ่งมายืนกันเอาไว้ราวกับว่ามันต้องการไม่ให้พวกเขาเอาศพของเธอออกไปเผาได้ แต่ทั้งสองก็ยังไม่ยอม พวกเขาจึงตัดสินใจราดน้ำมันไปที่ร่างกายของเจนโด และจุดไฟเผาลงไปอย่างไม่ลังเล แต่เปลวไฟที่ลุกไหม้โหมขึ้นมาอย่างแรง มันก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายของเจนโดเธอไหม้เลยสักนิด แต่กลับเป็นสิ่งของภายในห้องขนาดนั้นต่างหากที่ถูกเผา และค่อยๆมอดดับลงราวกับมันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ทำให้สองพ่อลูกที่เห็นแบบนั้นเริ่มมีสีหน้าที่หวาดกลัว พวกเขาจึงต้องรีบหาทางรอดไปจากที่นี่ให้ได้ทันที และมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ไฟของลิฟต์เริ่มทำงาน แต่เมื่อทั้งสองเข้าไป จู่ๆลิฟต์มันก็ไม่สามารถปิดประตูลงได้แถมเสียงกระดิ่งที่ค่อยๆเดินใกล้เข้ามาหาพวกเขาเรื่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้ทั้งสองรู้สึกหวาดกลัวจนเริ่มจะทำอะไรไม่ถูก ทอมมี่จึงตัดสินใจนำขวานจามไปที่ต้นตอของเสียงนั่นในทันที และมันก็ช่างเหมือนโลกกลั่นแกล้งพวกเขา เพราะร่างที่ถูกขวานจามกลับเป็นสิ่งที่ทั้งสองนั้นคาดไม่ถึง เพราะมันคือร่างของแฟนสาวออสตินที่ตายลงไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นเรื่องราวต่างๆและการสูญเสียที่สองพ่อลูกต้องเจอ มันก็กลับทำให้พวกเขาตัดสินใจก้าวเท้ากลับมายังที่เดิม เพื่อจบเรื่องทุกอย่างที่เริ่มมาด้วยตัวของพวกเขาเอง ออสตินจึงเริ่มลงมือผ่าสมองของเจนโดเธอต่อ และนำชิ้นส่วนไปตรวจหาสาเหตุการตายของเธออีกครั้ง และมันต้องทำให้พวกเขาช็อกหนักมากขึ้นกว่าเดิม เพราะที่พวกเขาหาสาเหตุการตายของเธอไม่เจอ ก็เพราะเธอยังมีชีวิตอยู่ จนสุดท้ายออสตินและทอมมี่ก็ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเธอคือแม่มด แต่ทอมมี่ก็ไม่เชื่อว่าบนโลกนี้จะยังมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ เขาคิดว่าเธอต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ที่ถูกใส่ร้ายมาแน่ๆความทรมานที่เธอต้องเจอกับพวกลัทธิคร่ำครึจากการที่ทั้งสองผ่าร่างของเธอเธอคงอยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงมันบ้างเพราะตอนนี้ทอมมี่เองก็เริ่มที่จะได้รับความรู้สึกเหมือนกับเธอแล้วทอมมี่รู้แล้วว่าเธอจะไม่ยอมหยุดลงง่ายๆเขาจึงตัดสินใจก้มลงไปกระซิบที่ข้างหูของเจนโดว่าเขาจะไม่ขัดขืนกับความทรมานทุกอย่างที่เธอมอบให้แต่ขอเพียงให้ปล่อยลูกชายของเขาไปแล้วหลังจากนี้จะให้เขาเจ็บปวดมากขนาดไหนหรือตายเขาก็ยอมและเมื่อพูดจบความทรมานทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้นกับทอมมี่จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเคยได้รับความเจ็บปวดความทรมานจากการถูกทำร้ายความทุกข์มันกำลังเล่นงานมาที่ทอมมี่เขาอย่างหนักจนสุดท้ายเขาก็ไม่อาจจะรับมือกับมันได้จึงขอร้องออสตินที่ร้องไห้และตกใจกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ให้ช่วยฆ่าเขาให้ตายซะเพราะเขาไม่อาจจะแบกรับความเจ็บปวดในตอนนี้ได้อีกแล้ว ออสตินในตอนนี้ที่ต้องพบกับความสูญเสียทุกๆสิ่งในชีวิตไม่นานเขาก็ได้พบกับแสงสว่างและเสียงเรียกจากตำรวจที่อยู่ข้างนอกออสตินไม่รอช้าที่จะร้องขอให้ทุกคนเข้ามาช่วยเขาทันทีแต่การที่รับปากใครแล้วไม่สามารถทำมันได้ผลมันก็จะตกมาสู่อีกคนเพราะพ่อของเขาไม่สามารถทนรับความทรมานนั้นได้ทั้งหมดเจนโดจึงต้องนำชีวิตของออสตินไปอีกคนและสุดท้ายทั้งสองพ่อลูกก็ต้องตายพร้อมกับตำรวจที่เข้ามาพบกับเรื่องราวอันน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นที่นี่และเพราะคำตอบที่ยังไม่ได้รับมันก็กลับทำให้ตำรวจยังคงหาสาเหตุการตายของเจนโดเธอต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่าสืบศพหลอนซ่อนระทึกเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้จริงๆตัวหนังได้ใส่ฉากการผ่าศพแบบสมจริงเอามากๆและถ้าใครอยากดูแบบได้อรรถรสจริงๆก็แนะนำให้ไปหาหนังเต็มดูกันได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ